ถึงแล้วทริปนี้เป็นทริป พาป๊าป๋ากลับบ้าน คราวนี้เนี่ยเราจะเลือกนั่ง Maglev นะคะ เป็นรถไฟสนามแม่เหล็กค่ะ เร็วไหมเริ่มเร็วยัง <laughs> ห้องเขาจะเป็น2ชั้นแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ครอบครัวเราก็จะไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้กันนะคะ ในส่วนของวันแรกเนี่ยแม่ก็จะรีวิวการเดินทางเข้าเมืองเซี่ยงไฮ้แล้วก็โรงแรมที่เราไปพักกันค่ะ และทริปนี้เราเลือกเดินทางโดยสายการบิน Shanghai Airlines ค่ะ Shanghai Airlines นะคะ ก็จะอยู่ตรง row U นะคะ หรือว่าเราสามารถดูได้ตรง มันจะมีบอร์ดให้เราดูนะคะ ตรงที่เราขึ้นบันไดเลื่อนมาค่ะ เราก็เดินมาที่ row U เลยนะคะ มันก็จะอยู่แบบริมสุดเลย ในแต่ละแถวนะคะ เขาก็จะมีหลายสายการบินค่ะ เราก็มองหาโลโก้ของ Shanghai Airlines นะคะ หรือไม่ก็ China Eastern Airlines นะคะ เพราะว่าเขาเป็นสายการบินในเครือ พอเราหาโลโก้เขาเจอแล้วเนี่ย เราก็ดูนะคะ อย่างพี่พลอยไป FM 842 ไฟ 9:50 นะคะ เราก็ไปต่อแถวนั้นค่ะ ขึ้นมานั่งประจำที่บนเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะจัดที่นั่งแบบ 3-3 ค่ะ นี่ป้าป๋าสูงประมาณ 185 นะคะ ก็สามารถนั่งได้ค่ะ ไม่อึดอัดมากนะคะ ที่นั่งเขาจะไม่มีจอทีวีส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องโหลดหนังมาใน iPad ในมือถือของตัวเองค่ะ แอร์ก็ให้บริการดีนะคะ
I'm all for you. I'll show you all the stars. I'm all for you. Give you.
如有其他问题，请与机组人员联系。感谢您搭乘上海航空班机。每一次的陪伴都是新的融通，每一次的起飞都是连接世界的精彩。
Shanghai แอร์ไลน์เขาก็จะเป็นสายการบินแบบ full service นะคะ ก็คือมีอาหารเสิร์ฟบนเครื่อง แล้วก็ราคารวมน้ำหนักกระเป๋าให้ 23 กิโล พอเครื่องเริ่มตั้งลำตรงดีแล้วนะคะ เขาก็จะเริ่มมาทยอยเสิร์ฟอาหารค่ะ อันนี้เราเลือกเหมือนกันหมดเลย 3 คนนะคะ จะเป็นสปาเกตตี้กับเนื้อปลาทอดนะคะ ของหวานก็จะเป็นขนมชั้น แล้วก็มีสลัด รสชาติก็จะจืดๆเค็มๆอะค่ะ กลางๆ ถึงแล้วทริปนี้เป็นทริป พาป๊าป๋ากลับบ้าน ถึงแล้วสนามบินพู่ตงเซี่ยงไฮ้นะคะทริปนี้เรามากัน 6 วัน 5 คืน แต่ว่ามาถึงก็ฝนตกเลย ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ไปเที่ยวหรือเปล่า เดี๋ยวเราไป ซื้อบัตรรถไฟเข้าไปในเมืองเซี่ยงไฮ้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อ อะไรนะ Maglev ออกจากเครื่องก็เดินตามทางมาเรื่อยๆค่ะ ดูป้ายเข้าเมืองอะค่ะ สนามบินเขาใหญ่พอสมควรนะคะ มันก็จะใช้เวลาในการเดินค่อนข้างเยอะค่ะ จากนั้นเนี่ยเขาจะให้เราขึ้นรถไฟนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีลูกศรชี้ไปทางเข้าเมืองไปรับกระเป๋าหรือว่าคนที่จะต่อเครื่องนะคะ ก็ขึ้นรถไฟตรงนี้ค่ะ
旅客们，列车即将启动，请拉好扶手，注意安全，请将爱心座椅留给有需要的旅客。谢谢配合。Dear passengers, our train is about to depart. Please hold the handrail.
พอออกจากรถไฟมานะคะ ก็จะเป็นจุดผ่านตม.ค่ะ เขาก็จะมีใบตม.แจกให้เรากรอกค่ะ พอกรอกเสร็จก็มาสแกนใบหน้า แล้วก็สแกนนิ้วมือที่เครื่องอัตโนมัติค่ะ เขาจะมีปุ่มภาษาไทยให้เรากดเลือกนะคะ ไม่ต้องกลัวงงค่ะ พอสแกนที่เครื่องอัตโนมัติเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปยื่นพาสปอร์ตกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็ออกมารับกระเป๋า เตรียมตัวเดินทางเข้าเมืองได้เลยค่ะ การเดินทางเข้าเมืองเซี่ยงไฮ้นะคะ ก็มีด้วยกันหลายวิธีค่ะ ทั้งนั่ง Metro Line ก็ได้ หรือว่านั่งแท็กซี่ก็ได้ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราจะเลือกนั่ง Maglev นะคะ เป็นรถไฟสนามแม่เหล็กค่ะ ก็คือมีที่นี่ที่เดียว เพราะฉะนั้นก็ขอเปิดประสบการณ์ในการนั่งรถไฟสนามแม่เหล็ก ครั้งแรกเนาะ ดูสิว่าจะเป็นยังไง เราก็เดินตามป้ายไปเลยนะคะ มันจะเขียนว่า Maglev อะค่ะ ก็ดูป้าย Maglev แล้วก็เดินตามไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดินมาจนเจอตู้ขายตั๋วนะคะ เราก็มากดซื้อได้เลยค่ะ ก็มีทั้งแบบ one way หรือแบบไปกลับก็ได้นะคะ แล้วก็สแกนจ่ายด้วย Alipay ค่ะ เราอยู่บน รถไฟ Maglev กันแล้วนะคะ ก็ตั้งแต่ลงเครื่องมาเนี่ย ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วเนี่ย กว่าที่จะได้มาขึ้นรถไฟเนาะ สนามบินเขาใหญ่นะ เดินไกลพอสมควร เดินเยอะเลยแหละ อันนี้เราก็ กำลังเข้าไปในเมือง เดี๋ยวเราจะต้องไปต่อรถไฟอีก ตอนนี้รถไฟออกแล้วนะคะ ออกตอน 5:02 น.นะคะ เขาบอกว่าใช้เวลา 8 นาทีก็จะถึงในเมืองเซี่ยงไฮ้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะ 8 นาทีจริงไหม อันนี้ความเร็วก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ 113 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวลองดูวิวข้างนอกดูหน่อยนะคะว่าเป็นยังไง เร็วไหมเริ่มเร็วยัง <laughs> มันไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าฝนมันตก อุ๊ย จะ 200 กิโลเมตรแล้ว มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ดูข้างนอกสิ โอ้ เร็วอยู่นะ เร็วมากเลยเนาะ อากาศมันอึมครึมนะคะ ฝนมันตกมันไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่ แต่ก็เร็วอยู่นะเนี่ย จะ 250 กิโลเมตรแล้ว เลือกมาวันที่ดีมาก มาวันที่ฝนตก จะได้เที่ยวไหมเนี่ย300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว ความเร็วมันก็จะคงที่อยู่ที่ประมาณนี้นะคะ และตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:10 น.แล้วนะคะ เป็นเวลา 8 นาทีเป๊ะๆ ถึงแล้ว ปะ เราก็เดินไปตาม สีส้มนะ Metro Line เพราะว่าเราพักโรงแรมเราอยู่เส้นสายสีส้ม ถ้าเป็นสายสีสองมันจะเป็นสายแบบโรงแรมที่อยู่ ในเมืองอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ก็ไปสาย สีเขียวเลข2 เราก็นั่งออกไปหน่อยนึง เป็นสีส้ม
ดีว่ะ
เพราะว่าโรงแรมอะที่มันอยู่นอกเมืองมันจะถูกกว่า <laughs> เรานอนในเมืองอะสายสีเขียวมันจะค่อนข้างแพง นี่เห็นไหมเราก็จะเห็นสัญลักษณ์เมโทร สีแดงๆตรงนี้แล้วก็ลาย2กับลาย7เข้ามาขึ้นตรงนี้ ลงรถไฟเมโทรสายสีส้มมาแล้วนะคะ เดินออกมาตรงทางออกเราก็จะเจอเซเว่นเลยค่ะ ก็หาอะไรรองท้องก่อนนะคะ เนี่ยทุกคนมีของกินเต็มเลยซอยเนี้ย ป่า <laughs> กินเซเว่นน่ะ
เซเว่นอยู่นี่
พลาดพลาด
ก็เซเว่นที่มัน
ดูสิเนี่ย มีร้านน่ากินเต็มเลย เนี่ย ซาลาเปาเกี๊ยวซ่า
อือหืออิ่มแล้ว
ดู เนี่ย
ไอ้เครื่องนั้นน่ะเหมือนที่เขาเรียกกันเลย แบบว่าต้องไปขโมยของเรา
นี่มีเยอะแยะเลย เอาทุกคน <laughs> ทุกคนก็มากินในนี้นะ <laughs>
อุ้ย
กินซะอิ่มไปแล้วว่ะ
เสี่ยวเมน
ดู เนี่ย น่ากิน น่ากินทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้ ป่าป๋า นี่
จะออกทางออกที่ห้าต้องออกทางนู้น
โอ้
ไป
<laughs> เดินมาดูแค่นี้
อ้าว <laughs> ไปโรงแรมดีกว่าไปทุกคน
กลับกลับกลับ
อันนี้เดินมาตรงทางออกที่5นะคะ มันก็จะเจอเลยซอยเนี้ย ของกินเต็มเลย นี่เราเดินมาออกทางออกที่5
请紧握扶手，禁止行走或奔跑，不要看手机，注意脚下安全。携带大件行李，使用手推车。
ถึงแล้วทุกคน นี่เดินมาทางนี้
โมเดอร์นา
นี่โมเดอร์นาก็อยู่ตรงนี้ โอ้ เสียบการ์ด
เสียบ นี่โอ้ มีชั้นสอง
อ้าว ไม่เปิดให้แม่เลย
เมื่อกี้หนูตกใจมีคนอยู่ตรงนี้ มีคนอยู่ตรงนี้
อันนี้นี่เข้ามาก็จะเป็น2ชั้นนะ ห้องเขาจะเป็น2ชั้นแบบนี้นะคะ นี่เตียงข้างล่างก็นอนได้2คน ห้องนี้จริงๆอ่ะพักได้4คนนะ ใครมากับเพื่อนก็ จองอยู่ด้วยกันได้ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำ เขาก็จะมี อุปกรณ์ให้ตามนี้ อันนี้ก็มีฝักบัว rain shower แล้วก็ นี่อุ๊ยเขาให้เยอะอยู่นะ ไอแชมพูยาสระผม อันนี้ก็จะเป็นชักโครก มันก็เป็นสัดส่วนดีนะ แล้วตรงนี้ก็จะมีอ่าง ล้างจาน มีโต๊ะ
ตู้เย็นไม่มีเหรอ
ต้องลองเปิดดูอ่ะ มีไมโครเวฟ แล้วก็จะมี จานชาตู้เย็นก็อยู่ข้างล่าง ก็ไปขึ้นไปดูข้างบนกัน อ๋อ ลืมดู
คุณแม่ยังไม่ได้ถอดชุดกันฝนเลย
ข้างล่างก็มีทีวี มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็ อุ๊ย ข้างนอกเขาก็จะมีระเบียง มีระเบียงออกไปชมวิวได้
นี่อ่ะ
ป่ะ เราไปดูข้างบนกัน
อืม
ข้างบนก็ มีที่นอนก็นอนได้อีก2คน แล้วอันนู้นอะไรอ่ะปัน
อันนั้นมันเป็น ที่เก็บของมั้งมันมีตู้เซฟอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ
นอนเป็นตอนนั้นจะเป็นตู้เสื้อผ้า
อ๋อใช่ตู้เสื้อผ้า
มีเตารีด มีตู้เซฟ
เหมือนจะมีอีกฝั่งนึงด้วยแต่ยังไม่ได้เปิดแต่ก็คงเหมือนกันนั่นแหละ โอ้อ๋ออันนี้มันมีอันนี้ด้วยแล้วก็มีถังขยะ
นี่ก็มีโต๊ะทำงาน มีทีวี อันนี้ก็ ถือว่าอยู่สบายเนาะ โอไหมโรงแรมนี้โอไหม
โอ้หนูจองข้างบน
เอาทริปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้กันนะคะ 6 วัน 5 คืน
เย
เป็นทริปพาป้าป่ากลับบ้านเกิด
้
วันแรกนะคะ เราก็มาถึงที่สนามบินพู่ตง เซี่ยงไฮ้ด้วยสายการบิน Shanghai Airlines นะคะ มาถึงก็ประมาณบ่าย 3:30 แล้วก็ เราก็เดินทางเข้าเมืองเซี่ยงไฮ้ด้วยรถไฟ Maglev นะคะ Maglev เนี่ยมันก็มีที่เดียวในโลกเนาะก็คือที่นี่แหละ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาลองขึ้นดูสักครั้งหนึ่ง เซี่ยงไฮ้เขาเป็นเมืองแบบล้ำๆเนาะเราก็จะต้องแบบมาลองอะไรแบบนี้ เร็วไหมเป็นนี่นั่งแล้วเป็นไง
เร็วมาก
เร็วเนาะ300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่งเข้ามาก็ 8 นาที แล้วจาก Maglev เสร็จเราก็มาต่อ Metro Line สาย 7 เพื่อที่จะมาโรงแรมนะคะ โรงแรมเราชื่อ Modena เนาะอยู่เส้นสีส้ม จริงๆอ่ะ plan วันนี้ก็คือเราอ่ะจะต้องไปเที่ยวต่อ เราจะไปที่ตลาดร้อยปีสวนอี้หยวนอะไรประมาณนี้แต่ว่า เราเลือกมาวันที่ดีมาก ก็คือวันฝนตกนะคะ ก็เลยไม่ได้ออกไปและก็อยู่โรงแรมนี่แหละ แผนมันก็เลยรวนเลยทีเนี้ย แล้วแม่จะไปแทรกตรงไหนอะ
อืม
จะไปแทรกใส่วันไหนดีเนี่ย เอาเป็นว่า เดี๋ยวค่อยคิด วันนี้ก็พักผ่อนก่อน ไปแล้วไปเจอกันพรุ่งนี้
นี่
เช้าแล้วนะคะ วันที่2เดี๋ยวเราดูวิวข้างนอกกัน เมื่อคืนมันมืดเนาะเราก็มองไม่เห็น นี่อันนี้ มองออกมาก็เป็น ตึกเพื่อนบ้าน ตึกเขามีแต่ตึกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่วิวก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ประมาณ 7 โมงนิดๆแล้วห้องเขามีอาหารเช้าให้เราด้วยนะคะ ราคาที่แม่จองมาก็จะเป็นราคาห้องพักที่รวมอาหารเช้าแล้ว มันก็ตกคืนละประมาณ 3,000 นิดๆ 3,000 บาทนะ 3,000 นิดๆ ก็หารต่อคนแล้วมันก็ตกคนละพันนิดๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีอาหารเช้าให้ด้วย ก็ถือว่า ไม่แพงเนาะ แพงไหม
ไม่แพงไม่แพง
<laughs> แต่ไม่รู้ว่าอาหารเช้าเขามีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ไปดูเอ้ยไปกินกันเลย
อืมต้องกินนะ
อันนี้แม่ก็ตักมาประมาณนี้ก่อน โอไหม
ก็แปลกๆดิเผ็ด
เขาก็มีอาหารหลากหลายอยู่นะ ไก่ก็พอได้นะ
เต้าหู้ไปตักเพิ่มมานะจริงๆน่าจะต้องกินกับข้าวต้ม
อันนี้ สั่งได้นะบะหมี่อ่ะ
อืม เราไปอยู่ไหน
ให้ดูโรงแรมอีกทีหนึ่งหน้าโรงแรม เมื่อคืนมันมืด มันไม่เห็นอะไรเลย นี่โรงแรมก็จะประมาณนี้
เย็นมาก เย็นมาก
ไป อันนี้หน้าโรงแรม
รถไฟใต้ดินน่าจะ
ติดกับโรงแรมก็มีสตาร์บัคนะคะ อันนี้วิวนอก
มาเล่นไทเก๊กอ่ะ
วิวข้างนอก นี่ อันนี้วิวข้างนอกไปเดี๋ยวเราไปสถานีรถไฟกัน อันนู้นหรือเปล่าอ่ะ
นี่ทางนี้เนี่ยเดินทางนี้ทางนี้ไม่ได้ไป
ไปรถไฟใต้ดินกัน เดี๋ยวเราจะไปแถวสวนนอร์ทบันกรีนแลนด์กันนะคะ เช้านี้ ไป นี่จะอยู่ติดกับโรงแรมนี้
เอาของเปล่าๆก็ได้
เรเนซอง เซี่ยงไฮ้
ไม่ต้องถามอ๋อต้องกดขึ้นด้วยเหรอ
ก็เดินตามทางมาอย่างนี้ นี่เดินมาเรื่อยๆนะคะ เนี่ยก็จะเจอป้ายเห็นไหม เราก็ดูตามสัญลักษณ์ subway line 7 นี่ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไป เลี้ยวซ้าย มันจะถึงแล้ว ก็เดินเข้าไปซื้อตั๋ว ถ้าเห็นว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์บ้างนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับคนทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์บ้างนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับคนทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ